โอเค ถ้าพี่ถามว่าเข้าใจน้องต้องตอบเลยนะ เพราะพี่อยากรู้ว่าน้องเข้าใจหรือเปล่าไง โอเค ทีนี้มาเป็น past perfect เนาะ มันจะเป็น subject บวก had บวก been บวก verb ช่องที่3นะทำไมมันเริ่มอ่อนละโอ๊ยปากกาไม่เป็นใจเลยเว้ย
พี่ดูนะ
ฮะ พี่ดูตรงไหนเนี่ย ใครพูดนะพี่อยากเห็นสีผิวน้องมากเนี่ย
แปด
ก๊อตเซ็กแปดค่ะ
เครื่องกล อะไรนะ
เครื่องกลค่ะก๊อตเครื่องกล
อ๋อขาวมากใช่ว่าตัวเองอะ มาต่อ future simple future simple รูปแบบของ passive มันจะเป็น subject บวก will
แม็กปัญญาที่แบบมันหนาวอะ
ฮัลโหล ฮัลโหลพูดอะไรกัน
ใช่ไหมแม็ก
พูดอะไรกัน บวก be บวก verb ช่องที่3
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยว่าเซ็กแปด
เป็นไรลูก เป็นไร เป็นไรลูก เป็นไร
เขาเป็นอย่างนี้ปกติค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
น้องคน
บี บวกบีบีแปลว่า
น้องพวกนี้นี่
ไม่น่าเลย
พึ่ง
น้องพวกนี้นี่
อาจารย์เบอร์รี่
มา future con ต่อ
ว่าอาจารย์เบอร์ รี่
future con ก่อน มันก็จะเป็น subject บวก will
วิว
will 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 เขียนว่า will สิ
วิว
เอาวิว
will
วิววิว
บี
มีอะไรกัน will be บวก being
บี
ใครกิน being มั่ง บวก verb ช่องที่3
เบอร์รี่อาจารย์เบอร์รี่
อาจารย์ต้องกินอาจารย์เบอร์รี่ น้อง พี่ได้ยินครั้งแรกพี่อึ้งอ่ะ เพราะว่าพี่บอกว่าคือพี่ชอบกินอัญชันเบอร์รี่มากอะน้อง พอพี่ได้ยินปุ๊บพี่ไม่กินอัญชันเบอร์รี่ต่อไปเลยอะ
ทำไมคะ
ก็ลองคิดดูดิ อัญชันเบอร์รี่อะมันยังไงนะ
ที่ว่ามัน
อัญชันเบอร์รี่ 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 นี่อย่างเงี้ย น้องนี่แบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อะไร อะไร เดี๋ยว future perfect ต่อมา เอาไปเป็น อ่ะ เป็นอะไร subject บวก
วาดมีท่าไปขำคนอื่นเขาด้วยเหรอ
บวก will บวก have บวก verb ช่องที่3
เมื่อวานว่า
มันก็อร่อยดีนะ
เฮ้ย
บวก have been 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 ตรงนี้ been ด้วย เขียนตกตลอดเลย
ต้องกินอัญชันก่อนแล้วค่อยกินเบอร์รี่แล้วก็กินสลับกัน
ถึงตรงนี้แล้วน้องเข้าใจไหมเอ่ย ตกปะเนี่ย
ตก
เออ มันตกนี่หว่า
จำไม่ได้วะมันเยอะ
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปพี่ก็จะฝึกวิธีพี่ก็จะฝึกการเขียนแต่ละ tense เลยว่ามันเขียนยังไง เขียนเสร็จยังเข้าใจเปล่าถึงจุดนี้แล้วมีน้องเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่เข้าใจแล้วบอกเวกไว้นะพี่ไม่เข้าใจกรีดร้องก็ได้น้องถ้าน้องแบบไม่อยากบอกหรือน้องแบบ อย่างนี้ก็ได้ นิ้วสองนิ้วพี่ไม่เข้าใจค่ะอะไรอย่างนี้เออนะ
พี่จะบอกอ๋อสู้ๆพี่ก็ผ่านไป
เอาสู้ๆเหรอคะ
บอกให้เซ็นผมมา
โอเคเสร็จแล้วยังเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเนาะมีใครเขียนยังไม่เสร็จบ้าง ยกมือ โอเคพี่รอแป๊บนึง
ไอเซกแปด
อีกแล้วเออน้อง sec นี้พี่ชอบอ่ะบอกตรงๆพี่ชอบน้อง sec เนี้ย
ชอบไหมครับ
น้อง alert ดี น้องตื่นตัวดีพี่ชอบ
ดูจากพี่เสกก่อน
ฮะ
ดูจากพี่เสก
โดยเฉพาะพี่บูธกับพี่ป่า ไม่
พี่บูธกับพี่แพตตี้ค่ะ
เออพี่พัตตี้ด้วยแหมเต้นเก่งนะเมื่อวานเนี่ยเต้นเก่งนะเนี่ย ไม่พี่ลูกปลาพี่รู้จักกันมานานพอสมควรก็พอรู้เรื่องนะ
พี่พัตตี้พี่บูเวอร์ชันผู้หญิง
พวกพี่มันไม่ใช่ผู้หญิงหรอกพวกพี่ไม่ใช่ผู้หญิง โอเคนะมาพี่จะขึ้นให้น้องลองทำแล้ว
จะขึ้นให้
ไม่ขึ้น เดี๋ยวพี่จะดูให้พี่จะให้น้องรู้ว่ามันเขียนไงบ้าง
ว่า18เลยนะครับ
เขาบอกพี่เสกว่าให้เปลี่ยนสีเขียวเป็นสีอื่นทำไมพี่เสกเอาสีเขียวมา
สีเขียวเข้มนะ
เขียวไม่เข้มเหรอเดี๋ยวลองดิลองก่อนลองก่อน
ลองดูดิมันจะเข้มกว่าเดิม
เข้มมากเลย
ไม่ต่างเท่าไหร่
มีสีอื่นไหม
เอาสีดำมาแทนก็ได้
สีดำเออสีดำมาก็ได้ โอเค
วาดอีกแล้วอะ
อ่ะยกตัวอย่างประโยคเมื่อกี้นี้
ต้องนั่งไปถอนหายใจไป
อ่ะ Active voice ที่พี่ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยตะกี้เนี้ย อ่ะพี่เอา I drink Coca-Cola
โคเคน
Coca-Cola ดีแล้ว
ก็ชอบกิน
แต่ก่อนโคคาโคล่ามันไม่ได้น้องรู้ป่ะมันไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าเขามาขายเป็นเครื่องดื่มอ่ะเขาขายเป็นยาแก้
แก้ไอแก้เจ็บคอ
แก้อะไรนะ
แก้เจ็บคอ
จริงเหรอ
ไม่รู้เดา
พี่ไม่แน่ใจว่ามันแก้ปวดหัวหรือแก้ปวดท้องอ่ะ
มันผสมมากินเทียนแล้วมันก็อร่อย
เออ
เอามาแดก
ฮะ โอเคจากประโยค I drink Coca-Cola อ่ะถ้าเป็น present simple พี่ทำยังไงถ้าเป็น present simple นะมันก็จะกลายเป็น อ่ะจากที่พี่บอกอ่ะเอากรรมมาเป็นประโยคเอากรรมของ active มาเป็นประธานของ passive ใช่ไหมมันก็จะเป็น Coca-Cola อันนี้เป็นอะไรมันเป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหม is verb to be ต้องเป็นอะไร verb to be เป็นอะไร เป็น is เนาะช่องสามของ drink คืออะไร drunk อ่ะเก่งมาก
Drink drank drunk
อุ้ย
ไม่
เดี๋ยว
กินลูกอมอยู่
จริงเหรอก็จริงเหรอ
ไม่เนียน
อ่ะต่อมาต่อต่อโคคาโคล่า is drunk อ่ะแล้วต่อไปอ่ะ พี่บอกว่าให้เอาประธานของ subject อ่ะมาเป็นกรรมใช่ไหมโดยไว้หลัง by ก็จะเป็นโคคาโคล่า is drunk by ไม่ใช่ I นะ ต้องเป็น me อ่ะเก่งมากอ่ะ
แม็กมา
พอมาเป็น present continuous ล่ะ จะเขียนยังไง อ่ะมันก็จะกลายเป็นเนาะโคคาโคล่า
เฮ้ยเริ่มจีบกันแล้วแหละเริ่มจีบกันแล้ว
เป็นอะไรกันน้องๆ
Is
is อ่ะ being อ่ะเก่งมากอู้น้อง
สองด้านเลย
อ่ะน้องเก่งมาก being อะไร being drunk
ไปถามอะไร
by me เออ น้องเก่ง พี่ชอบ
ก็จากไอ้นี่แหละค่ะ
ปากกาของจางนะ มีแท่งไหนที่มันสมประกอบบ้างเนี่ยโอเค พอมาเป็น present perfect มันก็จะกลายเป็น ขอใช้สีดำนะ
ไม่เป็นไรค่ะใช้ไปเถอะ
น้องพูดของพี่ชอบ
จีบไหมหนูไม่ค่อยหวังอะไรกับปากกา
อ่ะ ถ้าเป็นโคคาโคล่าต้องใช้ has หรือ have คะ has นะอ่ะ has been drunk
ตึง
ใครเลยอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ใครเลย
อันนี้ไม่
อ่ะ
อันนี้ข้างหน้าแล้วล่ะก็ที่แคม
โอเค โอเคอ่ะถึงโซน present แล้ว เข้าใจเปล่าว่าทำไมเขียนอย่างนี้ ถึงโซน present แล้ว เข้าใจเปล่าทำไมเขียนอย่างนี้
ใจครับ
เข้าใจนะ อ่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น past simple เนาะ past simple ก็จะเป็น อ่ะ subject เนาะ โคคาโคล่า อ่ะ ต่อไปใช้ was หรือ were จ๊ะ
Was
was อ่ะ เก่งมาก was drunk
หรือไม่ดูขนม
by me
เพื่อนใช่ไหมไม่สี
แล้วพอมาเป็น past continuous ก็เหมือนเดิม subject เอากรรมมาเป็น subject เหมือนเดิม
แต่1/100ของเขา
โคคาโคล่าอ่ะถ้าเป็นตรงเนี้ยก็ใช้
ได้นี้รู้ไหม
อ้าวพี่เลี้ยง
3.21
อะไรคือ 3.21
เกรดออกแล้ว
เกรดออกเหรอ
ได้แล้ว
อ้าวเขาบอกออกวันที่ 22
ออกแล้ว
จริงอ่ะ
อะไรดูเลยดูเลย
เรียนก่อนเรียนก่อนเรียนก่อน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เรียนก่อนเรียนก่อน เรียนก่อนพี่สัญญาพี่สัญญา พี่จะเปิดให้ดูพี่คนเดียวดู
หนูอยากจะให้มันออกกล้องแค่นั้นเอง
ไม่ให้ออกกล้องไม่เอาไม่เอาพี่อายเกลียดตัวเองต่อต่อเรียนต่อเรียนต่อโคคาโคล่า was ตรงนี้เป็นอะไร being drunk ใช่ไหม being drunk
เอาอะไรกับพี่อะ
by me มีน้องหมี
จิตใจไม่อยู่
อย่าพูดคำว่าหมีได้ไหมพี่นึกถึงคำหนึ่ง
อะไร
หมีหื่น
แม่
อ่ะต่อไปต่อไป past perfect นะโคคาโคล่า อ่ะต้องเป็นอะไร
เทปนี้เสื่อมมา
had อ่ะ had
เสือกเทปอ่ะ
had been อะไรต่อ drunk เนาะเออเก่งมากเก่งมากเออร้องเสร็จนี้เก่งเลย อ่ะต่อไปเป็น future simple แล้วตกปะเนี่ยปึ๊บโอเค ถ้าเป็น future นะ มันก็จะเป็นโคคาโคล่า will be ใช้ be เลยนะ ไม่ต้องไปดูประธานใช้ be เลย ใช้ be เลยนะ โอเคเนาะ will be drunk
หมาหมา
บัตตี้
ขอตกขอเขียนข้างล่างนะ มันไม่พอ โอเค พอมาเป็น future continuous มันก็จะกลายเป็น Coca-Cola
มันให้บัตเตอร์มา
เจอเล่น Buddy Butter กันแล้วใช่ไหม มีใครได้ของกวนๆจากบัตเตอร์บ้าง
หนูยังไม่ได้ค่ะ
น้อง ยกป้ายชื่อหน่อย พี่จำชื่อหนูไม่ได้แล้ว
วาดค่ะ
จริงๆ อย่าเสียใจอย่าเสียใจ
หวาน
น้องวาด
ปัดนมข้นหวาน
โอเค ได้อะไรได้อะไรมา
ตัวอัญชันเบอร์รี่
อันเดอร์รี่ กินไปเถอะอร่อยอร่อย กินไปเถอะอร่อย อ่ะ
ต้องอีฟอ่ะต้องอีฟอีฟอีฟ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้เกลือ เกลือกับน้ำตาล
อะไรได้เกลือกับลูกอม
เกลือกับน้ำตาลใครคิดอ่ะโคคาโคล่า
พรุ่งนี้คงไปแบบพวกผงกะหรี่อะไร
will อะไรอีกหน่อยอ่ะ will be being drunk by me by me ไม่ใช่ by me พี่แนะนำน้อง น้องลองไปฟังเพลงนี้ พี่ชอบเพลงนี้มาก
เห็นมีรู้ไหมเห็นมีรู้ไหม
ไม่ใช่เพลงฝรั่งชื่อเพลงนี้น้อง เฮ้ยเพลงนี้เพราะจริงพี่อยากให้น้องฟัง
ของชายนี่ใช่ไหม
เชนวอร์ด
เกาหลีอ่ะ
เฮ้ยเพลงนี้เพราะจริงๆพี่เลยพี่แนะนำอ่ะเพลงนี้เพราะจริงๆค่อยเปิดเดี๋ยวตอนพักพี่เปิดให้ฟัง ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมพี่เปิดให้ฟังจริง
เกรดด้วยเกรดด้วย
ไม่ต้องไม่เอาเพราะพี่ต้องให้พ่อแม่เห็นเกรดก่อนแล้วคนอื่นถึงจะดูได้
นั่นนะ
เออ
บอกพ่อแม่เปิดไปก่อนที่บ้าน
ไม่ ไม่อยากจะบอกพ่อแม่พี่เปิดคอมพิวเตอร์ไม่เป็นเลย จริงจริงๆพี่ต้องให้พ่อแม่พี่ดูก่อนเกรดอ่ะ
อ้าวไหนบอกจะให้
โคตรโม้อ่ะ
ฮะ
ให้พ่อแม่ดูทีหลังเลย
จริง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 พอเทอมที่แล้วอ่ะพี่ไปดูเปิดต่างจังหวัดอ่ะญาติพี่มาล้อมพี่ดู ล้อมมาล้อมพี่ดูมาล้อมพี่มาดูเกรดพี่อ่ะญาติที่ต่างจังหวัดจริงๆอ่ะพอมาเป็น future perfect ก็จะเป็นอะไร Coca-Cola will อะไร will have been นะ Will have been drunk by me เออลืมอ่ะโอเค ถึงตรงนี้แล้วมีใครไม่เข้าใจ tense มีใครไม่เข้าใจ tense ไหนบ้างคะเด็กๆ เข้าใจเปล่า
ขอเวลาจด
ค่ะ ให้เวลาจด ให้เวลาจดจ้า พี่ไม่ใจร้ายหรอก
อะไร
ใครพูดข่อยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยหรือพี่ฟังผิด
อ๋อ
ค่อยค่อยใช่ไหม
ที่ไหนไม่ใส่
เออน้องรู้จักต้นข่อยปะ
จาก
เคยเอาใบมาขัดฟันด้วยปะ
ไม่เคย
ใบข่อย
ใบข่อยมันขัดฟันได้นะ
ขัดได้แต่เจ็บ
เออ แต่เวลาเลือกอะดูใบนิดนึง บางทีขัดมาน้องแบบฝุ่นติดฟันอะ
ฝุ่นเลย
แทนที่ขี้ฟันออกอะน้องฝุ่นมันติดฟันพี่อะ
แล้วพี่ยังไม่ขัดทำไม
ไม่คือแบบพ่อพี่เคยบอกเลยว่าเฮ้ยขวัญใบข่อยขัดฟันได้นะเออพี่ก็ลองขัดเลยแทนที่ไม่จะเด็ดต้นต้นใบต้นต้นมาพี่ไปเด็ดใบ แทนที่จะพี่เด็ดตรงปลายข้างบนอ่ะพี่ไปเด็ดข้างล่างมาน้องแล้วพี่ก็ขัดอะน้องแทนที่ฟันสีขาวน้องมันเป็นฟันสีแดงจากขี้ดินมา น้องแบบมันเออ
ทำไมไม่ล้างใบก่อน
แถวนั้นนี่มีน้ำล้างอ่ะ
โอ้โห
โอ้
แถวไหน
บ้านพี่ขวัญน้ำประปาไม่เข้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่มีบ้านต่างจังหวัดไง เออพี่ก็ลองมาขัดบ้าง
จังหวัดอะไรครับ
ไม่บอก
หนูกะจะไปอยู่ฟรีซะหน่อย
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ่ะมาถึงตรงนี้แล้ว ได้ชีทเพิ่มเติมกันยังจ๊ะ ได้แล้วเนาะอ่ะถึงตรงนี้ก็
จบแล้ว
เออพี่ยัง เปิดหน้า5เปิดหน้า5-9หน่อยพี่จะสอนน้องนิดนึงเฮ้ยมันเฉลยแล้วนี่หว่า
5-9เอาอันเปล่าเอาเปล่าไปก่อน
เอาขออันเปล่าๆเลยค่ะ
เอาไป เอายังไม่ได้หรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เด็กน้อยเลยได้
ฮัลโหลน้องชื่ออะไรคะ ชื่อกะทิ
เต้เลย
จำไว้นะ แล้วก็ทุกคน special
น้องเปียวน้องเปียว
จำไว้เลยจำไว้เลย โอเค มา พี่จะสอนน้อง เรื่องกรรมแบบเรื่องกรรมเรื่องเกี่ยวกับกริยาเรื่องหนึ่งเนาะเขาเรียกว่า transitive กับ intransitive อ่ะ transitive อ่ะมันคือกริยาที่มันต้องการกรรมมารองรับ
Transpose
ฮะ
มันไม่ติดแล้ว
ไอเซกแปดค่ะ
เห็นไหมเนี่ย transitive มันคือเป็นกริยาที่
จอดับ
จอดับใครพูดจอดับ อย่าพูด โอเค
นี่จอดับใช่ไหม
Transitive นะมันคือเป็นกริยาที่ต้องการกรรมมารองรับส่วน intransitive อะค่ะเนาะภาษาไทยเขาเรียกว่าอากรรมกริยา ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะใช้ อันเนี้ยมันคือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับอ่ะพอถึงตรงนี้แล้วน้องคนไหนไม่เข้าใจคะ มีเปล่า ไม่น่ามีเนาะ ไม่น่ามีเนาะ
เดียว
อ่ะแล้วถ้าพี่คิดว่าน้องคงเข้าใจมาดู exercise 2-A ดีกว่ามา 5-9 ค่ะ น้องๆ
5-9
ค่ะ 5-9 ชีตเสริมนะ ไม่ใช่ชีตหลักที่น้องเรียนกันนะ อ่ะ ข้อแรก Rita lives in Mexico ถามว่าคำว่า lives เนี่ย มันเป็นสกรรมกริยาหรืออกรรมกริยาคะ
สกรรม
สกรรม
ฮะ
กรรม
transitive ผิดค่ะ
อากรรม
ถูกค่ะ น่าถูกอ้าวพี่อยากจะบอกว่าพี่จะบอกว่าทำไมอันนี้มันเป็นอกรรมกริยา เพราะว่าลิต้ามันทำอะไรกับเม็กซิโกปะมันไปกระทำอะไรกับเม็กซิโกปะ
ไม่
เออแสดงว่า live ตัวเนี้ยเออแค่ไปอยู่เฉยไม่ได้ไปทำอะไรกับเม็กซิโกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น intransitive อ่ะ intransitive เนาะอ่ะข้อ A เอ้ยข้อ2อ่ะ falling tree hit my car transitive ถูกต้องอ่ะแล้วกรรมในนี้คืออะไร
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะอ่ะถูกต้อง ข้อ3อ่ะ I return the book to the library yesterday ฮะ transitive ใช่ไหมเข้าใจเปล่า เข้าใจนะอ่ะอันเนี้ยเป็น transitive อ่ะแล้วตรงไหนเป็นกรรมของประโยคเนี้ยอ่ะถูกต้องอ่ะแล้วต่อมา My plane arrived at 6:30 เครื่องบินจะถึงนี่ตอน เครื่องบินถึงนี่ตอน6:30เป็นอกรรมอ่ะถูกต้องเออน้องเก่งนะหาข้อ5 Alex wrote a letter Alex เขียนจดหมาย Transitive
จดหมายเป็นถูกเขียน
ใช่จดหมายถูกเขียนถูกต้อง
พีทแปด
แม่วินอีกแล้ว วิน
อะไร
แม่งวินแล้ว
วินอีกแล้ว
อะไรเนี่ยอ่ะข้อ6ข้อ6
ทำท่าวินให้พี่ขวัญดูดิ
ฮะ
ถ้าวินถ้าวิน
วิน โอเคอ่ะข้อ6ข้อ6อ่ะ and Egyptian established the first zoo around 3,500 year ago 3,500 year ago อ่ะเป็นไร transitive เนาะอ่ะแล้วถามว่าอะไรเป็นกรรม อะไรเป็นกรรมของประโยคนี้
เฮ้ยไม่มาจากไหนวะ
ไม่ขาจากไหนเนี่ยเขาถึงข้อ6กัน อ่ะข้อ6ตรงไหนเป็นกรรมของประโยคนี้ ตรงไหนเป็นกรรมของประโยคนี้
ซูเหรอ
ซูถูกต้อง the first zoo น้องดีใจมาก
น้องว่าเซ็กแปด
น้องว่าเซ็กแปดแปดแอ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 ด
แอดแอดคาราบาว แล้วก็ว่าเซ็กแปด
ไม่ต้องบอก
โอเค
มุกพวกนี้หลุดออกมาก็รู้แล้วว่าใคร
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวลองทำโจทย์ดีกว่า
คลิปเว้ย
พี่น้องคะพี่ขอยืมดินสอหน่อยใครมีสอเกินหนึ่งแท่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
ยิ้มเลยค่ะ
อะดึบอะดึบ
อะดึบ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 
ไม่ลืมมาเมาเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับขยะมันเยอะ
ขยะมันเยอะ เปิดออกมานี่หนูเต็มเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
ระวังหน่อยครับใช้ไม่ค่อยดี
โอเค มาเรามาลองทำในโจทย์ดีกว่า โอเคนะ
เป็นแค่จีบ
อ่ะ เอาข้อ
เราปรับแสงให้
พี่จะทำอย่างละข้อนะ
ของทะลึ่งว่ะ
โอเค มา ติ๊งหน่อง อ่ะ ข้อแรกจ้ะ Take taxes dot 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 by the government collect อ่ะ ไม่รู้ อ่ะ ไม่รู้ศัพท์คำไหนบ้าง ห้ามบอกทุกคำนะ เอาข้อนี้เอาข้อนี้ อ่ะ บอกก็ได้ คำนี้ค่ะน้องแปลว่าภาษีนะ
อะไรภาษี คนเดียว
อ่ะ ถูกต้อง government แปลว่ารัฐบาล ให้เขียนดูไหม
Government
อ่ะ พี่เขียนตรงนี้กัน
Government
government ขอโทษค่ะน้อง accent พี่อาจจะไม่ค่อยดี
รัฐบาลไม่มีรัฐบาล
ไม่ใช่รัฐบวมนะที่เราเคยดูอ่ะ
น้องว่านบอกรัฐบาลไม่มีรัฐหุบเหรอ
ไม่มี น้องคนไหนวะ
น้องว่าน
น้องว่าเด็กแปด
มุกแบบนี้มามี อยู่คนเดียวค่ะ
โอเคมาข้อนี้นะ ข้อนี้เขาบอกทำรูปคำให้มันเป็นรูป present simple ใช่ไหมอ่ะ ประโยคนี้มันแปลว่า ภาษีถูกเก็บโดยรัฐบาล อ่ะ แล้วตรงที่ว่างอ่ะ มันต้องเป็นจากโครงสร้างมันต้องเป็น subject บวก verb to be บวก verb ช่อง 3 ใช่ไหมอ่ะ แล้วถามหน่อยว่า ตรงนี้คุณจะเติมว่าอะไร is เฮ้ย ใช้ is ได้ไง R เออ R เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ว่ามันเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ ตรงนี้เป็นพหูพจน์เนาะ อ่ะ แล้ว collect ช่อง 3 เขียนไงคะ
Collected
โอเค C O
L L E C T E D
โอ้ชอบชอบ accent แบบกระแดะมากค่ะน้อง กระแดะมากค่ะ
ใครคะใคร
พี่ขอบอกก่อนนะว่าถ้าเรากระแดะเกินไปฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องนะเพราะพี่เคยแล้ว พี่ไม่ได้กระแดะ พี่ไม่ได้กระแดะแบบ accent อย่างนี้นะ พี่กระแดะพูดเร็วอะพูดเร็วจนเขาฟังไม่รู้เรื่อง คือเขาบอกว่า
ลองสักประโยค
เอาคำว่าอะไรดีนะ อย่างสมมติ how's going ใช่ปะ how's going
อย่างหนึ่งนะเป็นภาษี
How's going
ค่านู่นค่านี่
แค่นี้แบบฝรั่งบางคนฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ เออคำว่า how are you อ่ะ มันเราใช้ได้หลายคำนะ อาจจะเป็นอาจใช้คำว่า how have you been ก็ได้ how's going ก็ได้ บางทีถ้าสนิทกันหน่อยพูด how do you do ก็ได้
How do you do?
How do you do ก็จะดูแบบเป็นทางการหน่อย ใช้กับคนไม่ค่อยรู้จัก
What do you do?
What do you do มันแปลว่า ถ้า what do you do อ่ะ มันคือเขาถามประมาณว่าคุณทำอาชีพอะไร What do you do นะ เออ คุณทำอะไร คุณทำอาชีพอะไร เออ ประมาณนี้
แบบอยู่
ใครพูด
พี่เสกแต่
อีกแล้วนะ
อีกแล้วนะ มามามาเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน เหลือตั้งหลายข้ออ่ะ ต่อไปก็ทำประโยคให้อยู่ในรูป past simple อยากได้ข้อไหน หนึ่ง สอง สาม
หมดเลย
อ่ะ เอาชื่อจริงพี่ดีกว่า
มันเหมือนโลโก้
เฮ้ยไม่เอา
อายุพี่
อ่ะ เอาข้อสองดีกว่า จบ โอเคค่ะ ข้อสองนะ The Great Wall of China ตึ๊ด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  built by the Chinese emperor over 2,500 years ago <laughs> พี่เก็บชื่อภาษาอังกฤษ อ่ะ จากประโยคตรงนี้เป็นเขาบอกให้ทำ past simple ใช่ไหมอ่ะ past simple จำโครงสร้างได้เปล่ามันว่ายังไง
ประธาน
ประธานบวก was were บวก verb ช่องที่สามอ่ะ แล้วประโยคตรงอันนี้มันแปลว่า อ่ะกำแพงเมืองจีนถูกสร้างโดยจักรพรรดิจีนเมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว อ่ะ Emperor M ตรงนี้คำนี้ค่ะน้องแปลว่าจักรพรรดินะ มีน้องชอบเขียนผิด มีการันไหม จักรพรรดิมีการันไหม
มีค่ะ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ ไม่มี เก่งมาก ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกจักรพรรดินีใช่ไหม
ค่ะ
เก่งมาก แล้วตรงนี้มา
แล้วถ้าเป็นกระเทย
พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้
ถ้าเป็นยักษ์ตัวผู้เรียกยักษ์สาตัวเมียเรียกยักษ์สี อะไร
ยักษ์สี
กินนอนคือตัวผู้กินรีคือตัวมีราหูคือตัวผู้แล้วตัวเมียเรียกอะไร
พูด โอเคต่อต่อต่อ อ่ะ
พี่บูเซ็กแป
ตรงนี้อ่ะตรงนี้ใช้ was หรือ were จ๊ะ
เก็บไว้ใช้
สุดยอด
ใช้ was หรือ were
Were
เออ was เพราะเป็นประธานเอกพจน์เห็นไหม The Great Wall of China กำแพงเมืองจีน
ปอเอกปอเอก
อ่ะตรงนี้เป็นเอกพจน์นะจ๊ะ
จ้ะ
Was อ่ะช่องสองของคำว่าของคำนี้คือคำว่า เปลี่ยนจาก D เป็น T ใช่ไหม โอเค ถึงตรงนี้แล้วมีใครไม่เข้าใจเปล่า พอแม่พี่จะขึ้นแบบ present perfect แล้ว สักข้อหนึ่งพี่ทำอย่างละข้อแล้วกันที่เป็นตัวอย่างเสิร์ฟให้ดู ถ้าพี่สอนหมดไม่ทันเนาะ
เปล่าโจ้
เหรอ
เกี่ยวอะไรด้วย
โอเค
สาบาน
งั้นเป็นอ่ะพอ present perfect พี่ขอข้อสองแล้วกันเนาะอ่ะ Spanish by people in Latin America for nearly 600 years ประโยคนี้เขาแปลว่าภาษาสเปนถูกพูดโดยคนในลาตินอเมริกาเมื่อเกือบประมาณได้เกือบเกือบ600 ปีแล้ว ตรงนี้เป็น present perfect ใช่ไหม จำโครงสร้าง present perfect ได้ปะ subject บวก has หรือ have บวก been บวก verb ช่อง 3 ใช่ปะ พอถึงตรงนี้ใช่ไหมถามว่า Spanish เนี่ยมันน่าจะใช้ has หรือ have Spanish ใช้ has หรือ have จ๊ะเด็กๆฮะ has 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 been อ่ะช่องสองของว่า speak คืออะไรคะ
What spoke
Spoke เป็น spoke เป็นช่องสอง spoken โอเค
นี่
อ่ะเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า โอเคนะ เข้าใจนะ มา เดี๋ยวดูก่อน โอเค อันนี้พี่ให้ลองทำสักสองข้อแล้วกัน มา ข้อแรก The letter was signed by Mr. Parker อันนี้ค่อยเปลี่ยนเป็น active นะ อ่ะ เปลี่ยนเป็น active เปลี่ยนไง มีใครรู้บ้าง active เปลี่ยนเป็นไง อ่ะ พี่ทำให้ดูข้อหนึ่งก่อน อ่ะ ในเนี้ยน้องเห็นใช่ป่าวว่า คนที่ทำเลคนที่เซ็นจดหมายอ่ะ คนที่เซ็นจดหมายอ่ะ คือมิสเตอร์ปาร์เกอร์ใช่ปะแสดงว่าถ้าเป็น active อ่ะ มิสเตอร์ปาร์เกอร์เป็นประธานนะ มิสเตอร์ ปาร์เกอร์ แหมเออ พูดถึงปาร์เกอร์ สไปเดอร์แมนจะมาแล้วนี่ เออไม่ใช่สไปเดอร์แมนเขาเปลี่ยนคนแสดงใช่ปะ จากโทบี้แม็กควายเป็นใครอ่ะ
มาร์คซักเคอร์เบิร์กครับ
มาร์คซักเคอร์เบิร์ก น้องอะไร น้องชื่ออะไรคะ โจ้เสกแปดโอเค อ่ะ ต่อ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  เห็นเปล่า อ่ะ ดูจากโครงสร้างแบบ passive ตรงนี้เป็น past simple ใช่ไหม ถ้า past simple อ่ะ ตรงนี้มันเป็นแต่ว่ามันตรงนี้ต้องเป็น verb ช่องสองใช่ปะ
ใครมาสายเต้นนะคะวันนี้
ก็กลายเป็น sign อ่ะ กรรมประโยคนี้คืออะไร the letter ใช่ไหม ก็ต้องเป็น sign the letter อ่ะ เข้าใจไหม เข้าใจนะ อ่ะ พี่จะลองให้น้องๆทำ ข้ออะไร